Office Mate นั่นเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปควบรวมกับเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าการทำธุรกิจของเขานั้นโดดเด่นเหลือเกิน
ครับ อืม
จนทำให้ค่ายยักษ์ใหญ่อย่างเครือเซ็นทรัลเนี่ยต้องมาซื้อไปเลยนะ คุณวนัยมาถือหุ้นใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงให้คุณวรวุฒิอุ่นใจ ประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Office Mate เนี่ยยังคงบริหารจัดการงานอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ และหลังจากที่มีการควบรวมกิจการกับเซ็นทรัลเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของ Office Mate หรือว่า โอ เอฟ เอ็ม นั้น ก็คือการปรับเปลี่ยนสาขานั่นเอง โดยเฉพาะ การนำ Office Depot ที่มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบสี่ สาขาของเซ็นทรัลนะคะ มาทำเป็น Office Mate ในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะที่ทำให้เป้าหมายของธุรกิจนั้นปรับตัวดีขึ้นเพื่อที่จะเตรียมตัวไปบุกตลาดอาเซียน รองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ โดยการทำธุรกิจหลังจากนี้จะเน้นการดำเนินธุรกิจในรูปแบบร้านค้าบนพื้นที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร พร้อมกับเปิดตัวของศูนย์การค้าของกลุ่ม ซี พี เอ็น ในอาเซียนด้วยนะคะ ควบคู่ไปกับการบุกช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ ซึ่งเป็นจุดแข็งของเขา และจะเร่งศึกษาตลาดต่างประเทศ อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ก็ทำให้ธุรกิจของเขานั้นมีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้ทาง Office Mate นั้นมีการเปิดตัวแคตตาล็อกที่ขายออนไลน์ และมีการจำหน่ายสินค้าผ่านเครือเซ็นทรัลก็คาดว่าน่าจะทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตขึ้นนะคะ โดยสินค้ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายการที่ปรับเพิ่มขึ้นนั้นก็จะทำให้ Office Mate ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นตั้งเป้าเติบโตให้ได้ทั้งหมดประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บริษัทของ Office Mate ตั้งเป้า สาม ปีจะมีสัดส่วนรายได้ออนไลน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรายได้จากร้านค้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันฐานสมาชิกเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สองแสน รายนะคะ ก็คาดว่าธุรกิจจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง หลายคนก็คงมองเห็นโอกาสนะคะว่าธุรกิจนั้นจะเติบโตอย่างต่อเนื่องจริงๆ สังเกตได้จากราคาของหุ้นก็ได้คุณโมนายรู้ไหม
เป็นยังไงฮะ
ราคาของหุ้นเนี่ยเมื่อประมาณควบรวมกับ เซ็นทรัลไปเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าบาทใช่ไหม
อืม
แล้วปรากฏว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนล่าสุดเช้านี้ยังบวกขึ้นมาอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้โฮ
มาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์แล้วดิฉันแอบเห็นบทวิเคราะห์ของบรรดาโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยบางโบรกเนี่ยบอกว่าเป้าให้ไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบ
อ
ก็เลืยทำให้ข่าวที่มีการเตรียมลงทุนแล้วก็นำ
ม
Office Depot มาขายสินค้าอีก สี่สิบสี่ สาขาเปลี่ยนเป็นแบรนด์ Office Mate เนี่ยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยก็พุ่งพรวดเลย
ต้องยอมรับว่าวิสัยทัศน์คุณวรวุฒิอุ่นใจนี่เขามองไปไกลจริงๆนะฮะ
ไม่ธรรมดาจริง
มองไปเห็นภาพอนาคตเวลาไปฟังแกบรรยายแต่ละที
ๆค่ะ
โอ้โห รูปแบบการค้าปลีกบ้านเรากำลังจะเปลี่ยนไป ไม่ต้องเห็นสิ่งของสิ่งของกันแล้วครับ จะเป็นการใช้สแกน คิว อาร์ Code แทนในอนาคต เดินช้อปปิ้งทีก็สแกนไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใครจะเชื่อล่ะคุณขายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องอุปกรณ์สำนักงานทั้งนั้นเลยนะ และแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขายทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
อืม
ดิฉันคุยกับเพื่อนที่ทำงานบริษัทต่างประเทศเขาก็บอกว่า คือก็รู้เหมือนกันนะว่าสินค้าออฟฟิศเมทบางตัว บางตัวนะต้องยอมรับว่าบางตัวเนี่ยก็แพงกว่าตลาดจริงๆ แต่ว่าความสะดวกสบายไง คือบางบริษัทที่เป็นบริษัทของต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้คำนึงถึงว่ารายละเอียดจะต้องถูกซะทีเดียว
อืม
เอาความสะดวกเป็นว่าใช่ไหม
ครับ
Delivery มาถึงที่สั่งไปทีเยอะๆนะคะ รับออเดอร์ทางโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นจุดแข็งของเขาทำให้ธุรกิจเติบโตจนเข้าตลาดหุ้น จนตอนนี้มาเริ่มมีสาขาผ่านการควบรวมกิจการของเซ็นทรัลแล้ว เพราะฉะนั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องแน่
อือหือ
เดี๋ยววันนี้จะไปพูดคุยกับคุณวรวุฒิเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ถ้าอยากอยากติดตามรายละเอียดเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามได้ในรายการชั่วโมงเงินนาทีทองเหมือนกัน
อืม บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งก็เป็นอีกรายการหนึ่งของโต๊ะเศรษฐกิจเรานะคะ
ครับ อาจจะ